สวัสดีครับ พบกับผม Pmc Fighter อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ clan สไปค์บราเธอร์นะครับผม สายของ Dead Heat Blue Spike ครับผม ซึ่ง clan สไปค์บราเธอร์เนี่ย ก็มีมานานนะครับผมตั้งแต่ชุดของ VEB 01 และปัจจุบันก็มีของเสริมจากชุด VEB 09 ครับ ซึ่งสายของเจ้า Blue Spike เนี่ย จะเป็นสายที่เน้นปิดเกมค่อนข้างที่จะรวดเร็วทันใจนะครับผม ไม่แพ้กับ clan โกพลาดินของสายอากาเวนเลย ตัว deck profile จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่นักกีฬาใบแรกนะครับผมกับนี่เลย Dead Heat Blue Spike VR ประจำชุด VEB 09 clan Spike นะครับผม มีความสามารถ auto 2 อย่างผม อันแรกก็คือ เมื่อ unit ของคุณโจมตี soul blast 1เคลื่อนย้าย force marker ทั้งหมดของคุณไปไว้ที่ circle ของ unit นั้น เป็นใบที่ช่วยย้าย force นะครับผม ซึ่งตัวของ force marker เนี่ยต้องอธิบายว่าเมื่อเราเลือกวางไว้ช่องใดช่องหนึ่งของบนสนามแล้วมันจะไม่ขยับไปไหนครับผม แต่ใบนี้สามารถทำให้ force marker ใบนั้นเคลื่อนย้ายไปได้ skill ที่2ผม auto once per turn เมื่อ unit ของคุณที่มี force marker อยู่โจมตีไม่ฮิตจั่วการ์ดหนึ่งใบและเลือก retire rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบครับผม มีทำลายสนามและเติมมือด้วย การกระทำแบบนี้ผมนึกถึงประเทศบางประเทศเลย นักกีฬาใบที่2ครับผม Bad End Rucker ครับผม มีความสามารถ auto vanguard และ rear guard เมื่อมันโจมตี counter blast 1นำ rear guard ของคุณหนึ่งใบกลับไปใต้กองการ์ด unit นี้ได้รับ power เพิ่มขึ้น 5,000 และ 1 critical จนจบการต่อสู้นั้น เป็นใบที่ค่อนข้างดีครับผมจะลงช่อง van หรือ rear guard ก็ได้ ได้ 5,000 ได้ 1 cri skill auto อย่างหนึ่งก็คือเมื่อถูก ride ทับ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard และจากนั้น retire rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกันกับที่มัน call ลงมาครับผม อันตรพานอีกแล้วครับผม นี่นักกีฬารักบี้จริงไหมเนี่ย นักกีฬาใบสุดท้ายครับผมกับนี่เลยนายพลไซฟรีครับ มีความสามารถ active ช่อง vanguard แล้วครับผม ไม่ติด once per turn ด้วย กดได้เรื่อยๆตราบใดที่มี counter blast ให้จ่าย ค่า cost คือ counter blast 1นำ rear guard หนึ่งใบเข้าสู่ soul ค้นหาการ์ดที่มีชื่อเดียวกันกับการ์ดที่ถูกนำเข้า soul ไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear guard unit นั้นและ unit นี้ power เพิ่มขึ้น 10,000 จนจบ turn จากนั้นสลับกองการ์ดครับผม เป็นการ์ดที่ช่วยเติมบอร์ดได้ดีครับผม เป็นการ์ดที่ช่วยปั๊มพลังได้ดีครับผม สามารถรีดกองเอาตัวที่เราเอาเข้า soul เนี่ย call ลงสนามได้ด้วย skill auto ช่อง vanguard skill ที่2ครับ เมื่อโจมตี hit soul blast 2 stand rear guard ของคุณ1ใบ จากนั้นเลือก retire rear guard คู่แข่ง1ใบ อันธพาลใบที่3ครับผม ต่อไปไปที่นักกีฬาเกรด2ครับผม นักกีฬาเกรด 2 ใบแรกครับผม Power Back Renal มีความสามารถ auto ช่อง vanguard และ rear guard ครับผม เมื่อลงสนามจากมือ counter blast 1นำการ์ดจากบนมือ 1 ใบเข้าสู่ soul คุณดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณตามจำนวนเกรดของ vanguard ของคุณ call การ์ดไม่เกิน 3 ใบ จากในนั้นลงช่อง rear guard นำที่เหลือกลับไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดตามใจชอบครับผม เป็นใบที่เรียกเพื่อนมาลงสนามได้ดีครับผม จะลงช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ ได้สนามเพิ่มทั้ง3ใบ นักกีฬาเกรด 2 ใบที่ 2 ครับผมกับ High Speed b r a k y ครับผม มีความสามารถช่อง rear guard 2 skill เลย skill แรกเมื่อลงสนามได้ power เพิ่มขึ้น 10,000 จนจบ turn ลงมาตี 20,000 ง่ายๆเลย skill auto ที่ 2 ครับผม เมื่อเริ่ม main phase ของคุณนำ unit นี้เข้าสู่ soul ของคุณ ค้นหา High Speed Bragi ไม่เกิน 1 ใบจากกองการ์ดลงช่อง rear guard จากนั้นสลับกองการ์ดนะผม ซึ่งความสามารถเมื่อลงสนามเนี่ย มันไม่ได้บอกว่าลงจากไหนครับผม จะลงจากมือหรือจากกองก็ได้
Okay.
เพราะฉะนั้นจะเป็นการ์ดที่ช่วยรีดกองได้อีกใบหนึ่งครับ จะได้เหลือ trigger ไว้เยอะๆมา surprise shot คู่แข่งครับผม นักกีฬาเกรด 2 ใบสุดท้ายครับผมกับ Spike Browser ครับ มี skill auto ช่อง vanguard และ rear guard เมื่อลงสนาม counter blast 1 soul blast 1ดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณตามเกรด vanguard ของคุณ call การ์ดไม่เกิน 1 ใบจากที่เปิดดูลงช่อง rear guard และนำที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดครับผม เป็นการ์ดอีกใบหนึ่งครับผมที่ช่วยเรียกเพื่อนนักกีฬาลงสนามมาทำเกม แต่ว่าจะเลือกได้แค่ใบเดียว skill auto ช่อง rear guard ครับผมเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี counter blast 1เอาตัวมันเข้า soul ครับผม จากนั้นจั่วการ์ดเลย1ใบ ตีเสร็จหนีคดีครับผม ต่อไปไปที่นักกีฬาเกรด1ครับ นักกีฬาเกรด1ใบแรกครับผมกับไจโรสลิงเกอร์ครับผม มี skill auto ช่อง vanguard และ rear guard เมื่อลงสนาม จากไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจากกองการ์ดหรือจากมือ ค่า cost คือนำการ์ดจากบนมือ1ใบเข้าสู่ soul ดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ ตามเกรด vanguard ของคุณ จากนั้น call การ์ดจากที่เปิดดูไม่เกิน1ใบลงช่อง rear guard และนำที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองการ์ด และ unit ที่ถูก call จะได้ power เพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn นะผม เป็นการ์ดที่ช่วยเรียกเพื่อนนักกีฬาอีกแล้ว สามารถลงมาใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลย ถ้า call trigger ที่มี power 5,000 ก็จะกลายเป็น unit ที่ตี power 10,000 นะผม เอามาฟาดคู่แข่งได้เหมือนกัน นักกีฬาเกรด1ใบที่ 2 ครับผม กับนี่เลย Wonder Boy ครับ มีความสามารถ auto ช่อง rear guard 2 skill skill แรกก็คือ เมื่อลงสนามนำการ์ดอะไรก็ได้จาก drop zone ที่ไม่ใช่เกรด 1 ไปไว้ใต้กองการ์ด unit นี้ power เพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn รู้ใช่ไหมครับหมายความว่ายังไง เราก็จะเอา trigger หรือตัวอะไรก็ตามที่เราต้องการเล่นเนี่ยไปไว้ใต้กองการ์ดแน่นอน auto ช่อง rear guard เมื่อเริ่ม main phase ของคุณนำ unit นี้เข้าสู่ soul ของคุณ จากนั้น call Wonder Boy จากกองการ์ดไม่เกิน1ใบลงช่อง rear guard จากนั้นสลับกองการ์ด spam board ได้อีกแล้วครับผม นักกีฬาเกรด1ใบที่2ครับผมกับ Offensive Fencer ครับผม มีความสามารถ auto ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้ boost soul blast 1 unit นี้ได้รับ power 2,000 จนจบการต่อสู้นั้น และเมื่อจบการต่อสู้นั้นจั่วการ์ด1ใบนำ unit นี้ไปใต้กองการ์ดครับผม เป็นการ์ดที่ช่วยเชียร์ power เป็นตัว boost 10,000 ได้ แล้วก็ได้จั่วคืนด้วยครับผม และ skill auto เมื่อถูก ride ทับ คุณสามารถ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard ได้นำมา ride ต้นเกมแทนไจโรสลิงเกอร์ก็ได้ครับผม เพราะยังไงเรา ride เกรด2ลงมา เราก็จะได้สนามเพิ่ม1ใบอยู่ดี นักกีฬาเกรด1ใบที่4ใบสุดท้ายครับผม ผู้บัญชาการแครี่กันนอน มีความสามารถ auto ช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost hit vanguard นำ unit นี้เข้าสู่ soul ครับผม จากนั้นจั่วการ์ด2ใบ และนำการ์ด1ใบจากบนมือไปไว้ใต้กองการ์ด สามารถเอาอะไรกันไปไว้ใต้กองการ์ดก็ได้นะครับผม ถ้าต้นเกมเรามี trigger ขึ้นมือเยอะเกินไป เราก็เอา trigger เนี่ยแหละครับกลับไปใต้กองการ์ด ต่อไปเป็นกำลังเสริม trigger set นะครับผม นักกีฬาตัวสำรองฝ่ายกำลังเสริมครับผม เป็น critical 8ใบเลย แล้วก็เชียร์ลีดเดอร์สวยๆของเรานะครับผม เชียร์ลีดเดอร์ เชียร์เกิลคาร่า เป็นรอพิทักษ์นะครับผม เชียร์ลีดเดอร์ใบสำคัญครับผม heal trigger ครับผม4ใบ และจากนั้นผู้จัดการประจำทีมครับผม กับนี่เลย Mega Trainer ครับผม ดูจากรูป artwork เนี่ยก็รู้แล้วครับผมเขาเป็นโค้ชที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะครับผมแหกปากตลอดเวลา ก็มี skill เพิ่มเข้ามาแล้วครับผม จากเมื่อก่อนเนี่ยชุด VEB 01จะเป็น ride ทับจั่วหนึ่งตัวของชุด VEB 09 re skill มาให้นะครับผม มีความสามารถเมื่อถูก ride ทับแล้วคู่แข่งเป็น vanguard เกรด1หรือสูงกว่าได้รับ1 Quick Shield ต่อไปจะเป็นการซ้อมของนักกีฬาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผม เข้าสู่ช่วงการสาธิตการฝึกซ้อมของนักกีฬาของเรานะครับผม เช่นเคยครับ ผมจะเริ่มเล่นในบทบาทของ Player 2 และเสกมือขึ้นมาครับผม เพื่อให้ง่ายต่อการสาธิตการซ้อมของนักกีฬาให้ดู เริ่ม turn นะผม Stand and Draw ride ครับผมไจโรสลิงเกอร์ skill ของ Mega Trainer จั่วหนึ่งหนึ่ง Quick Shield จากนั้น skill ของไจโรสลิงเกอร์ผมเอาการ์ดจากบนมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul ผมเลือก Quick Shield ครับผม Quick Shield นะครับผมเมื่อมันไม่ได้อยู่ในมือ ไปอยู่ในโซนอื่นๆ มันจะกลับไปที่โซน gift ครับผม เปิดดูการ์ดตามเกรด vanguard เปิดดู สวยงามครับผม call ลงมาครับ power เพิ่มขึ้น 5,000 จากนั้น ไม่ต้องสนใจครับผม โจมตีไปเลย 8,000 ได้เช็ค
Surprise, motherfucker.
คีครับผม คีให้ vanguard พลังให้กับ rear guard 2 damage แล้วนะ นับตามผมนะครับว่ามันจะปิดเกมเร็วยังไง โจมตีไปเลยครับผม 23,000 ตั้งแต่ต้นเกม ยืน 8,000 เนี่ย ขอ ชิวเน้นๆนะผม 20,000 จะกันไม่กันก็เรื่องของเขาครับผม เข้าสู่ turn ของคู่แข่งครับผม เราไม่ป้องกันนะผม รับตีนมาเลย 1 เช็ค 2 เช็ค heal ครับผม heal ไม่ได้ครับผม เนื่องจากเขามี 3 damage แล้ว stand and draw Ride ไปเลยครับผม Ride ครับ Power Back Renal skill Counter Blast 1เอาการ์ดจากบนมือ1ใบเข้าสู่ soul เอาอะไรดี เอาเก็บไป เข้า soul ไปเลย เปิดการ์ดตามเกรดเป็นการ์ดครับผม2ใบ call ได้ไม่เกิน3ใบครับผม ผมเลือก call 0ใบ เอาไปไว้ใต้กองการ์ดตามใจชอบ มี trigger ใครเขาจะ call ลงมาตีล่ะ ไม่หนำใจไม่หนำใจ ย้ายลงมาผม call High Speed บาร์กี้ skill บาร์กี้ครับผมเมื่อลงสนามบวก10,000 call ใครดี call ใครดี call ไจโรสลิงเกอร์ครับผม skill เอามือหนึ่งใบเข้าสู่ soul เอาคีเข้า soul ครับผม เปิดการ์ดตามเกรด vanguard 1 2 call 1ใบครับผม call แบดเอ็น1ใบใต้กอง แบดเอ็นบวก5,000ดูสิครับ สนามเราแทบจะเต็มบอร์ดแล้ว บุกง่ายมากเลย จากนั้นก็ เรนอลโจมตีครับผม ได้ trigger check ไม่มี trigger ครับผม คู่แข่งก็4 damage แล้วนะ บาร์กี้โจมตีครับผม กด skill ของ Offensive Fencer ครับผม soul blast 1 soul blast trigger ทิ้งไปเลย บวก power เพิ่มขึ้นอีก 2,000 ก็จะตีอยู่ที่ power 30,000นะผม ตีหนักๆ จากนั้นเมื่อจบการต่อสู้ครับผม จั่วการ์ด1ใบ แล้วก็ แพนเซอร์กลับไปใต้กอง จากนั้นครับผมมาปิดท้ายด้วยแบดเอ็น โจมตีครับผม skill ของแบดเอ็น counter blast 1นำ rear guard 1ใบไปใต้กอง เอาบาร์กี้ไปใต้กองครับผม ได้บวก power อีก 5,000 กับ1 critical ตีที่ power 31,000ครับผม2 critical ถ้าหากเพื่อนๆนับ damage ตามผมนะครับผม เขาก็จะขึ้น3 damage ตั้งแต่เกรด1แล้ว เพราะผมเช็คคีย์ไป ถ้าเขาไม่ป้องกันช็อตนี้เขาก็จะแพ้ทันทีครับผม สมมติว่าเขาป้องกันนะครับ ผ่าน turn เข้า turn ของเขาอีกทีเขาตีสวนมา1 2 draw trigger จั่ว1 3ผมเอาเต็ม max ไปเลยเขาโกรธแค้นเรามากเลย Stand and draw Ride เป็นพระเอกของเราครับผม Dead Heat Blue Spike จังหวะการเลือก Give Force Marker เนี่ย ถ้าเขาขึ้นอยู่ที่4 damage นะครับ ให้เราเลือก Force 2 ไปเลย เพราะยังไงเราก็จะโยก Force ของเราเนี่ย ไปตามเลนแต่ละเลนที่เราโจมตีครับผม แต่ตอนนี้เนื่องจากเขายืนที่5 damage แล้วครับ ผมจะเลือกเป็น Force 1 ยัดให้กับช่อง Vanguard ไปเลย จากนั้นก็ทำการ call เพื่อนนะครับผม Call Wonder Boy skill Wonder Boy ครับผม เมื่อลงสนามนำการ์ดจาก drop zone อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกรด1ไปใต้กอง เอาคลิกกลับไปใต้กองครับผม จากนั้น Wonder Boy บวก power เพิ่มขึ้น 5,000 call ใครอีกดีcall Bad End อีกตัวครับผม call Heal Trigger ลงไปช่วย boost เลยครับ เราไม่ป้องกันแล้ว มือตามนี้นะครับผม นี่ครับ เปิดประเด็นด้วย Vanguard ครับผม Blue Spike โจมตี power 28,000 สมมติว่าดอกแรกเขาป้องกันนะครับผม Twin Drive first check คีครับผม ส่งพลังทั้งหมดให้กับ Bad End ใบขวา critical ก็โยนให้ Bad End ไปเลยครับ Second check ไม่มี trigger ครับผม Skill ของ Blue Spike ทำงานนะผม จั่วหนึ่ง เอาขึ้นมือ จากนั้นก็ retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบครับผม เป็นยังไงล่ะ ไม่ยอมให้ฮีทดีนะ กูชิงไปโดนไปพานตีคนอื่นให้ตายก็ได้ จากนั้น Bad End ฝั่งขวาโจมตีครับผม skill ของ Blue Spike Soul Blast 1ครับผม ย้าย Force Marker หนึ่งใบไปช่องของเจ้า unit ที่เรากำลังโจมตี จากนั้น skill ของ Bad End ต่อนะครับ Counter Blast 1นำ rear guard หนึ่งใบไปใต้กอง เอา heal trigger กลับไปใต้กองครับผม บวก power เพิ่มขึ้นอีก 5,000 1 cri ด้วย มาคำนวณพลังกันครับ พลังตอนนี้ 21,000 31,000 41,000 46,000 3 critical ครับผม พุ่งชนเข้าไปเลย สมมติเขากันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ปิด job ครับผม Soul Blast 1ย้าย Force Marker ครับผม จากนั้น skill ของ Bad End ต่อ Counter Blast 1นำ Gyro Slinger กลับไปใต้กองครับผม บวก power เพิ่มขึ้นอีก 5,000มาคำนวณกันเลยครับ 21,000 31,000 41,000 2 critical ครับผม ตีแรงขนาดนี้ต่อให้คู่แข่งกันอยู่นะครับ มือเขาก็จะไม่มีอะไรเล่นแล้ว มือก็จะหมดแน่นอนครับผม หรือไม่เขาก็อาจจะแพ้ไปเลยก็ได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Deck Profile clan Spike Brothers สาย Blue Spike ของเราในวันนี้ การเล่นค่อนข้างที่จะง่ายเลยใช่ไหมครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย แค่เรา call สนามลงไปตีเขาเรื่อยๆ ดัน damage ให้เขาขึ้น 3-4 damage ตั้งแต่ต้นเกมเขาก็จะเล่นลำบากแล้วครับ โดยตัวข้อดีของ สายเนี่ย มันจะอยู่ที่การย้าย force marker ของเจ้าบลูสไปค์เป็นหลักครับผม ถ้าเราดันเขาขึ้น 4 damage ได้ตั้งแต่ต้นเกมเมื่อไหร่ เราก็จะ spam board ไปเลยครับเต็มสนามแล้วเราจะทุ่มทุกอย่างที่เรามีลงมันให้เต็มที่แบบไม่หยุดยั้งครับผม ด้วยการที่เราจะหยิบ force two ขึ้นมาครับผม ซึ่งตามกฎ Vanguard เนี่ยใครครบ6 damage ก็จะแพ้ก่อนใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเรา ดันเขา4 damage ได้เมื่อไหร่ เราเลือก force two และย้าย force เรื่อยๆ เขาก็จะอยู่ในสถานะที่บังคับป้องกันนะผม ไม่งั้นจะแพ้ทันที Deck Profile ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กันด้วยนะครับ Deck Profile clan หน้าจะเป็น deck อะไร clan ไหน อย่าลืมกดติดตามคลิปต่อไป